สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ออโต้นะครับขอสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีรถสวยมารีวิวกันให้ดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับรับรองว่าถูกใจคุณลูกค้าหลายๆคนแน่นอนนะครับสำหรับใครนะฮะที่กำลังมีแผนจะออกรถมือสองนะครับใช้สักคันหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งกระบะนะครับหรือว่าตอนเดียวที่เป็นเพลาเดิมเพลาลอยนะครับตอนนี้ที่ร้านเรามีรถให้เลือกสรรค่อนข้างที่จะครบทุกรูปแบบนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับมีอีกรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่คุณลูกค้าไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ห่างหายไปนานนะครับนั่นคือตอนเดียวที่เป็นเพลาลอยนะครับวันนี้นะครับมีรถมานำเสนอคุณลูกค้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับใครที่กำลังสนใจนะฮะหรือว่ามีแผนที่จะออกรถนะครับตอนเดียวไปบรรทุกหนักเพื่อใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับ All New 3,000 ISUZU นะครับอีกหนึ่งรุ่นเลยที่คุณลูกค้าสอบถามมันเข้ามาเยอะนะครับตอนนี้มีรถเข้ามาที่ร้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูตัวรถเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น ISUZU D-MAX นะครับเครื่อง 3,000 ตัว S นะครับตอนเดียวเพลาลอยนะครับรถปี 2019 นะครับรถปีเดียวนะฮะส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดเพลาลอยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทาง Toyota หรือว่า Isuzu นะครับเราพยายามคัดรถปีใหม่ๆนะครับ18 19 นะฮะเพื่อให้คุณลูกค้าเลือกสรรได้อย่าง สบายใจนะครับแล้วก็ตัวรถสวยนะครับพร้อมใช้งานทันทีนะครับอีกอย่างหนึ่งที่คุณลูกค้าเลือกมาที่ร้านเราเยอะนะครับเพราะว่าอะไรตัวเลือกเรามีนะครับตัวรถเราสวยราคาเบาๆนะครับพร้อมของแต่งครบนะฮะคุ้มขนาดนี้นะครับไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวรถที่เป็นเพลาลอยนะครับเราจดทะเบียนลงเล่มให้นะครับมีใบวิศวะรองรับให้นะครับถือว่าครบจบเลยนะฮะ ในส่วนคันนี้นะครับเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับรถปี 2019 นะครับ ISUZU นะฮะถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่คุณลูกค้าหลายคนนะครับเลือกใช้นะฮะในเรื่องของรูปทรงโฉมนะฮะความหล่อความเท่นะครับ ISUZU เนี่ยกินขาดเลยนะครับในส่วนคันนี้เนี่ยเป็นตัวหน้า MY19 แล้วนะครับคันนี้เราก็ใส่เป็นโลโก้แดงให้นะครับ ISUZU สวยๆเลยนะครับส่วนโคมไฟหน้านะครับเป็นแบบฮาโลเจนนะครับเดิมๆโรงงานนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ายังไม่มีนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับในส่วนรถตอนเดียวนะฮะเรามาดูในส่วนตัวเครื่องดีกว่านะครับเครื่อง 3,000 DBI นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่มีคุณลูกค้าให้ความสนใจกันเยอะมากนะครับถ้าเกิดเราพูดในส่วนรถตอนเดียวเนี่ยถือว่าเป็น signature ประจำร้านปฏิพัทธ์ออโต้ไปแล้วเลยก็ว่าได้นะครับรถสวยปีใหม่ราคาถูกนะครับแล้วก็ของแต่งจัดเต็มนะครับถือว่าลูกค้าหลายคนเนี่ยให้ความนะฮะสนใจในตัวรถตอนเดียวของทางร้านเราเนี่ยค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับคันหน้า นะครับแก้มข้างนะครับเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆนี่เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวน็อตฝากระโปรงอะไรอย่างนี้นะครับอยู่จุดเดิมจากโรงงานนะครับแผ่นกันความร้อนใต้ตาฝากระโปรงนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับในส่วนตัวที่เป็นแผ่นเพจนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครคล่องๆเนี่ยโอ้โหสบายๆเลยนะครับหรือว่าใครมีความรู้เรื่องในส่วนของ ตัวเพจของ Isuzu เนี่ยอันนี้ก็มาแชร์กันได้นะครับมาพูดคุยสอบถามอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมกันได้นะครับหรือว่าเรามีงานอยู่แล้วนะครับแต่ว่ารถที่เราอยากจะไปวิ่งเนี่ยอยากจะเอาไปเพิ่มเติมนะครับเครื่อง 3,000 คันนี้นะครับเป็นหนึ่งตัวเลือกที่คุณลูกค้านะฮะถูกใจแน่นอนนะครับเพราะว่าในส่วนของตัว Isuzu นะครับเรื่องในส่วนของตัวโฉมรูปทรงความหล่อเนี่ยผมบอกเลยว่าโหสุดๆแล้วนะครับสามารถแต่งเติมอะไรได้อีกเยอะนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ All New 3,000 เพลาลอยนะครับมาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อดีกว่านะครับ สำหรับคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเราเพิ่งล้างคลีนทำความสะอาดเสร็จนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยล้อแม็กคู่หน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับว่าคุณลูกค้าอยากได้ลายอะไรนะครับ17 18นะครับมาเลือกกันที่ร้านได้เลยนะครับ Well TERECE นะครับแล้วแต่ชอบไม่ชอบก็ต้องชอบนะครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับตัวรถนี่สีขาวเดิมๆโรงงานเลยนะครับมีตัวกันสาดมาให้นะครับแล้วก็ตัวตรงเบ้ารองมือนะครับเป็นแบบโครเมียมนะฮะตกแต่งเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็ติดตั้งให้จากทางร้านนะครับอุปกรณ์ตกแต่งกระจุกกระจิกแค่นี้เนี่ยเราติดตั้งให้มันดูสวยงามเพิ่มเติมไปนะครับเรามาเน้นในส่วนของตัวช่วงล่างและก็ตัวคอกดีกว่านะครับสำหรับคันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะเราใส่เป็นคอกแซมเลตไว้ให้นะครับแล้วก็ส่วนตัวเพลานะฮะเป็นแบบเพลาลอยนะครับเราก็ทับผ่าขอบ15นะครับแล้วก็รัดด้วยยางมิชลิน XCD ปี 2020 นะครับ225 75 15นะครับกระทะเบิกใหม่ยางเบิกใหม่นะครับคุ้มๆเลยส่วนตัวคอกเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ชอบเป็นแบบแซมเลตบางทีเนี่ยเราอาจจะมีใช้งานในส่วนของตู้ทึบก็มีนะครับบางทีเนี่ยเป็นเพลาลอยก็จริงนะครับไม่จำเป็นต้องใส่คอกอย่างเดียวนะฮะตู้ทึบก็สามารถใส่ได้นะครับเลือกความสูงได้นะครับเมตร8 2 เมตร2 เมตร10หรือว่าตัวคอกนี่จะเอาเป็นแบบคอกเตี้ยก็ได้นะครับเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อนะครับในส่วนของด้านท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนท้ายแน่นอนนะครับตัวล็อกฝาท้ายนะฮะโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆนี้อยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคันนี้นะครับดามกระบะบนให้แล้วนะฮะแล้วก็ดามกระบะล่างให้แล้วนะครับเพื่อว่าพอเวลาบางทีเนี่ยเราอาจจะบรรทุกหนักนะครับก็เสริมไปเลยกันกระบะทรุดตัวไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำให้คุณลูกค้า เสร็จสับเรียบร้อยเลยนะครับภายในคันเดียวนะครับเราไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับสมมติออกจากร้านเนี่ยก็คือวิ่งใช้งานได้ทันทีนะครับในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยนี่เดี๋ยวผมใช้กล้องแพนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเป็นโช้คไขว้กันฝั่งละ3ตัวนะครับแหนบสแลกนะฮะตรงเตงนะครับบูทเหล็กนะครับแล้วก็ตัวสกีนะครับส่วนตัวท่อนี่เป็นแบบออกซิ่งๆหน่อยนะฮะแล้วก็ปลายไร้สีนะครับหัวเดียวซิ่งนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าโดยรวมนะครับตัวรถทำครบแล้วนะฮะภายในคันเดียวนะครับเราจะไปใส่เพลาลอยเพิ่มอีกทำไมใส่ล้อกระทะผ่าเพิ่มอีกทำไมดามกระบะเพิ่มอีกทำไมในเมื่อคันนี้คันเดียวนะฮะครบหมดแล้วนะครับรถสวยแบบนี้ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในกันต่อดีกว่าครับเรามาดูในส่วนภายในกันต่อเลยนะครับสำหรับตัว Isuzu เนี่ยถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับแบรนด์หลักนะครับ Isuzu ออปชั่นเขาจะน้อยกว่าก็จริงนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเรามองในส่วนของตัวที่เป็นด้านนอกเนี่ยคุณลูกค้าส่วนใหญ่เลือก Isuzu เยอะกว่านะครับอันนี้ผมสอบถามจากคุณลูกค้าที่มาออกจากทางร้านเราเนี่ยค่อนข้างที่เยอะแล้วนะครับแล้วก็เป็นความคิดส่วนตัวด้วยว่าในส่วนของตัวรูปทรงนะฮะโฉมอะไรต่างๆเนี่ยครับคือมันจะหล่อกินขาดมากจริงๆนะครับส่วนของภายในนะฮะคอนโซลหน้านะครับก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับตัว CD วิทยุ MP3 นะฮะตรงนี้ก็เป็นเดิมๆโรงงานเลยนะครับที่เสียบ AUX นะครับแล้วก็ USB แต่ถ้าเกิดใครนะฮะซีเรียสนะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นพวกอัปเกรดนะฮะเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นเป็นพวกจอ Android อะไรแบบนี้นะครับมีของแต่งรองรับหมดแล้วนะครับส่วนระบบปรับอากาศนี่เป็นแบบ manual นะฮะแล้วก็คันนี้เป็นตัว S นะครับกระจกปรับไฟฟ้าเกียร์ manual นะฮะเป็นแบบ5 speed นะครับเครื่อง 3,000 อยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวแรงม้า CC อะไรเงี้ยกินขาดแน่นอนนะครับแรงนะฮะน่าใช้น่าขับนะครับอีกหนึ่งรุ่นที่มีคุณลูกค้าสอบถามมันเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ส่วนตัวเบาะนี่เป็นเบาะหนังสีเทานะครับเดิมๆโรงงานเลยรถปี 2019 นะครับภายในสวยตัวรถสะอาดนะครับภายนอกแจ่มเหมือนได้รถป้ายแดงนะครับคันนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าสุดคุ้มแน่นอนนะครับในส่วนภายในก็จะประมาณนี้นะครับ Isuzu ไม่ค่อยมี option อะไรเยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวรถหล่อนะฮะประเด็นคืออยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวอ่านไปสรุปหน้ารถให้ดูอีกทีครับไปเรียบร้อยไปแล้วนะครับกับตัว All New 3,000 เพลาลอยคันนี้นะครับเรามาพูดกันเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max นะฮะ 3.0 ตัว S นะครับตอนเดียวเพลาลอยราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับ 569,000 บาทนะครับครบแบบนี้จบแบบนี้นะครับที่ร้านเรามีรองรับให้คุณลูกค้าเลือกสรรมากมายนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้ทันทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดในส่วนของเงินที่ใช้ออกรถเนี่ยนะครับเครดิตดีดาวเริ่มต้น 29,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าคุณลูกค้าไม่มีเครดิตล่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับอยู่ที่เครดิตของคนซื้อนะครับแล้วก็อาชีพของคนซื้อรายได้ของคนซื้อด้วยนะครับถ้าเกิดรายได้เราเกินครึ่งหนึ่งของยอดผ่อนของตัวรถนะครับเครดิตดีใช้เงินออกรถ 6,000 บาทจบเลยนะครับใครสนใจลองเข้ามาคุยรายละเอียดก่อนได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรดูไว้ก่อนได้แต่แนะนำเลยนะครับมาไวไปไวจองก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถให้ดูอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูว่าคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ